ตายเลย
อยู่ข้างในอ่ะอยู่ข้างใน
ว่าคนอย่างกูไม่เหมาะกับเป็นใจ
มึงอ่อน
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ข้างนอกชุบอยู่ข้างนอก
สวยสวย
โอ้ยอย่าบังสิ
โอ้เป็นใจดี
อ่าเหี้ยแม่งยิงโคตรโดนสองนัดล้มเหมือนไอ้อาร์มเลย
มั่นใจมั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย
เอาดิเฮ้ยอะไรอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ช่วงนี้หายไปมึงก็ได้
โคตรไกล
นะ
พี่พวกพี่อยู่คนเดียว
ไว้ไว้หายไปไหนมา
ไม่รู้อ่ะ
เล่นเกม
เออฟิตเนสมั้งฟิตเนส
เฮ้ยอาร์มชุบอยู่
ไม่ไม่มีเวลามาเล่นเกมกับเพื่อน
กูไม่อยากเล่นเหนื่อย
มาคุยกับเพื่อนไม่ได้
โอ้โห
ฟิตเนสแหละชื่อคุณเหลือ
สวยสวย
ไม่ลงมาได้นะพี่อยู่ข้างล่าง
คงใช่แหละใช่แหละใช่แหละ
คงคงใช่แหละฟิตเนสแหละ
อืม ก็แต่เขาเขาปิดยิม
เฮ้ยหลัง
ช่วงนั้นปิดยิม
ได้กระโดดมาได้
ปีดกูยิ้มส่วน
ตัวกู
ใช่หรอ
ไปเลยไปเลยมันชุบอยู่มันชุบอยู่ไปเลย
แต่ว่าทำไมเอาเกิดเวลเยอะจังวะไอ้เหี้ยนี่ตาย
อยู่
เออ
โอ้ยมัน
นี่ตายอย่างเดียวเลย
มันชื่ออาร์มศูนย์แปดแปด
ชื่อชื่อคนหล่อชื่อคนหล่อ
ห้าเก้า
เก้าสองสามห้าศูนย์
มามามีซอนย่า
อาร์ตอาร์ตอาร์ตสลับตัวอาร์ตสลับตัวหันมา
กระต่ายกระต่ายกระต่ายละ กระต่ายเลย
โอ้ย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย มัน มันไม่เด็ดเลือดแล้วอ่ะ
ใช่อาร์ตอาร์ตบอกว่ายิงโดนเท่าไหร่ห้า
โหเต้สวยมากเพื่อน
หมอไปไหนวะ มันชุบอยู่
ไปข้างใต้ข้างใต้
ตายกูยิงโดนมาอาร์ตว่า
เอ้าไม่เข้าวะ
แต่ถ้านิ่งถ้าแต่ถ้าเกิดตัวนิ่งๆกูขอยิงนะไอ้เหี้ยหมันไส้
เออนิ่งๆขอยิง
มันนิ่งๆทำไงไอไอไอเต้เอาปืน
โอ้ยฟักกูฟักกูฟักกูโอ้โหเราเป็นหมาเลยเหี้ย
ตรงไหนตรงไหน
ร้องร้องยังกระตกเนี่ย
โอ้ยเตะกูทำไม
อ๋อเห็นไล่ไล่ไล่ละ ไม่โดนว่ะอาร์ต
แต่แล้ว
เอาใหม่เต้เอาใหม่
เตะกูทำไมวะ
อืมเจ็บเจ็บคนหนึ่งเจ็บคนหนึ่ง
ไอ้พวกเหี้ยนี่ก่อกาก
หกเก้า ยี่สาม เอ
ล้มคนหนึ่งล้มคนหนึ่งล้มคนหนึ่ง
สวยสวย
โอ้ย
อุ้ยสวย
โดนโดนโดน
กระตากกระตาก
เอาที่ไม่มีเพื่อนเป็นอะไรกันนี่
โดนโดนโดน
มันนะ
อากาศ
ไอ้เหี้ยเอ้ยลบเจ็ดไอ้สัตว์
เตะเตะ โหลดสูงหนึ่ง สวย
ไอ้เหี้ยนี่จะตายนะไม่ช้า
โอ้โห
ยูอาร์ ดับเบิลยู คิว leader
กระสุนโคตรเยอะ
เชี่ยพวกเอาเรื่องยังอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่พี่ยิงศพ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว วางโล่เลยพี่
ไปนี่ละไปนี่ละเดี๋ยวไม่ยิงไม่ยิงไปนู่นละยิงไปนู่นละฝั่งนู้นละ
อยู่หลังหินหลังหิน
เฮ้ยมันไปเก็บมันไปเก็บกล่องมันไปเก็บกล่อง
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่หมุนวะ
โดนโดนไอ้นี่เซราฟีนอันตี้
ดุ้ง
เออวะ
สองคนก็เดือดแล้วขนาด
ข้างหน้าเลยครับ
ไฟ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันเจอเตี๋ย
อืม
โอ้
ก็โดนตีกันทั้งทั้งหมดเลยแถบอะ
รู้เรื่องเฮ้ยมันเอาไม่ไหวเว้ยมันถอยแล้ว
วิ่งละวิ่งหนีไปละ
โอ้อีเลียมึงเออจัด
อาร์ตไปอยู่
มันเป็นซิลเวอร์อะ
โอ้อาจารย์เพื่อน
นอน
มันอันติมันติถอยมาถอยมา
คิวเข้าไปเลย
เดินออกข้างมา
แม่งตีหน้ามัน
สวยสวยสวย
โอ้
ระวังระวัง
ดูวงแดงดีดูวงแดงดี
เฮ้ยโอ้โหอย่าไปเถอะเฮ้ยอย่าไปเถอะ
ไม่ต้องสอนกูใช่ไหมอีเลียบอก
ติดเลยเหรอวะ
วางโล่สองอันแบบรอ
อยู่ในน่าจะอยู่ในรูนั่นแหละ
ๆอ้าวไม่ได้ใช้
อ้าวไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า
ล้ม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 
โอ้ย
สวย
เฮียแต่ละคน
มันชุบอยู่ ตายเลยไงไงเฮียยิงแบบ no scope ไปเถอะ
เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยพี่เฟี้ยวเลย
เฮ้ย
ผมมุมมันมุมสูงอะเล่นไม่ได้หรอวะ
เราไม่มีทางเข้าทางอื่นแล้วหรอวะ
นี่ไงนี่ไง
รอแป๊บนึงไง
โอ้ย
กูไปเรียกเทพจุติกัน
โล่ดีเกินโล่ดีเกิน
ให้กูเรียกเทพกินนะเทพกินนอน
โอ้ยอย่าอย่าขวางกันอย่าขวางกัน
ไอ้รู้ถูกแล้วเว้ยเดี๋ยวมันลง story ด้วยเห็นมันลง story อยู่ด้วย
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยโดนโดนกู
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
อะไรนะ
โดนกูไอ้อาร์ตแกล้งแม่งน็อกไงกูกูอาร์ตนั่งรูทของกันโคตรนานเลย
Horizon Horizon ก่อแตก มันมี
ด่าเลย
แกล้ง
โคตรเฮียเลยเฮียเหมือนไอ้วาย
มันมีกี่คนอะ
มีสามมีสามสามเลย
ไอ้เชี่ยตีหนึ่งหนึ่งนี่ว่าหายแล้วไง
แต่ kill leader เราเดือดนะ
โอ้ย
ถึงเวลาเชียร่าแล้ววะ
นี่นี่นี่เจอละนี่นี่นี่
เฮ้ยโหตรงนี้แหละที่การตั้งเชียร่าแท้จริง
ก่อแตกคนนึงไอ้บัตรฮาวก่อแตกนะยิงไปอยู่นี่พี่พุ่มอยู่นี่บ้านนี้ละวิ่งไปละวิ่งหนีไปละพุกยิงยิงประตูพังได้ปืนพี่อะ
ยิงเลยละกัน
ยาเปิดปิดอยู่
ไอ้อาร์ตกำลังจุกเล่นอยู่เลยหมดแล้ว
ยาเป็นกำลังเปิดปิดอยู่เลย
โอ้โห
สวยพี่
ลงตายลงตาย
อ๋อ
หมอหมอ
มาหนึ่ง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 
หมอ
กำมุกำมุกำมุโอ้ย
พี่โชว์พี่พี่โชว์ตัวเองพี่โชว์ตัวเอง
มาทำมกช่วยด้วยแค่ใจดีจัง
สู้ทุกคน
ไม่เห็นเลยเลยวะอาร์ต
โคตรใกล้
เจ็บเจ็บลงคนหนึ่งลงคนหนึ่ง
พวกพี่ทำได้พี่
แล้วคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้าย
พวกพี่ทำได้พี่
กดขวา
เอ้ยถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน
ขับมาพี่ขับมาขับมาสวยสวยสวย
เออชุบทองชุบทอง
ไอ้อาร์ชุบไอ้อาร์ชุบอยู่
ดูชูไปอาร์ตต่อเต้เอาไอ้เอาไอ้อาร์ตแตกไปแล้ว เจ็บเจ็บมันเจ็บพี่เหี้ยยิงโลให้แตกไปเลย
สวยซูชิฟินิมันฟินิมันสวย
พี่พี่สวยไอ้พี่ข้าง
อยู่ข้าง
ตายไปสัตว์ หลับ
ไอ้เหี้ยโดนชุบทองโอเค
เหี้ยไปชุบทองสามคน
ชุบทองสามคน
น็อกกันไม่หยุด
มันมีโอกาสจะได้เลยช็อตเมื่อกี้ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีชุบทอง
You are the Apex Champions.
มีชุบทองทุกคน
โอ้โห
เหี้ยแฟตทุกคนเลยครับ
ไอ้เชี่ยเวทมันลุกมาได้ยังไง
เฮียเดือด
เกินพันหมดเลย